อ่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง คือรูปแบบของการจัดการข้อมูลเนี่ย มันก็มีรูปแบบของ format นะ condition formatting มันก็จะมีอยู่ส่วนที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเขาเรียกว่า table ก็คือตารางนะ รูปแบบตาราง รูปแบบตารางพวกนี้จริงๆมันมีมาให้แต่ว่ามันไม่ค่อยโดนใจ
เขาทำ
เราชอบแบบกำหนดเองมากกว่า และที่เราไม่ค่อยได้ใช้เลยก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า cell style ก็คือว่ารูปแบบของเซลล์ข้อความของเซลล์อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้ เรามักจะใส่ตามใจเรามากกว่าอ่าคราวนี้เราลองมากำหนดเขาเรียกว่า condition formatting กันดูดีกว่า ในโจทย์นี้เนี่ยต้องการแสดงสีของสต็อกสินค้าเนี่ยที่เหลือน้อยกว่า ห้า ชิ้นเนี่ยให้เป็นสีแดงนะครับชิ้นที่ห้านะครับชิ้นที่ห้าทุกท่านทุกคนไปชิ้นที่ห้านะทุกท่านทุกคนไปชิ้นที่ห้านะครับ ต้องการแสดงเนี่ยต้องการแสดงเนี่ยให้ข้อความที่น้อยกว่าห้าเนี่ยเป็นสีแดงทำไงครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมด ไม่ทันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมผมไปทำให้ดูจริงๆอีกรอบนึงนะ ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมดครับ ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมดนะ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมดนะ เนี่ยตั้งแต่เลขสี่จนถึงเลขแปดอ่ะ
ที่
นะครับ
อืม
จากนั้นนะครับไปที่ condition
ที่ว่าเขา
ไปที่หน้า home นะครับ ไปที่หน้า home แล้วก็ condition condition formatting ครับ
แบบรูป
ทันไหม เห็นไหม
ที่รูปแบบ
หน้า home นะ แล้วก็ condition formatting นะ แล้วก็ new rule ครับ new rule สร้างกฎใหม่ สร้างเงื่อนไขใหม่ประมาณนี้แหละ สร้างกฎใหม่ สร้างเงื่อนไขใหม่นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ จากนั้น จากนั้นก็มาเลือกในส่วนของ มันจะมี pop up ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลือกบรรทัดที่สองนะครับ format only cell that contain นะครับ อ่า การจัดการรูปแบบที่มีอยู่นะครับ
ที่ตรง
แล้วก็เลือก
เซลล์
นะครับ เลือกบรรทัดที่สองนะ จากนั้นตรงตรง cell value หรือว่า cell value เนี่ย ให้เลือกเป็น less than
กดใหม่
นะครับ เราเลือกเป็น ห้า
ข้อที่สอง
เอาแค่นี้ก่อน
เซลล์ที่มี
เอาแค่นี้ก่อน
ที่สองใช่